สวัสดีครับน้องโบ โอ้โหนะฮะในกล้องนี่ขาวจั๊วะนะฮะครับนะฮะอันนี้สปอตไลท์ใช่ไหมฮะ ทำงานหรือว่าเรียนแล้วครับอยู่ฮะ
ทำงาน
ทำงานแล้วนะฮะเป็นสาวสวยในออฟฟิศเลยทีเดียวนะทำงานที่ไหนครับ
ทำงานเชียร์เบียร์
เชเบียร์นะฮะโรงเบียร์ใช่ไหมฮะครับนะฮะวันนี้เดินทางมาจากไหนฮะ
ชาชื่นค่ะ
ประชาชื่นนะฮะใกล้ๆสวนจตุจักรเองนะฮะครับไม่เคยรู้จักพี่แจ็คด้วยใช่ไหม เอาละวันนี้เรามาเจาะสะดือกับพี่ Jack Dorson ใช่ไหมฮะซื้อสะดือมาด้วยนะฮะก็สวยครับสวยนะฮะเป็นมิกกี้นะฮะเหมาะกับหน้าตาเธอมากเพราะเธอเป็นคนสวยใช่ไหม มีคนชมไหม ไม่มีเหรอโอ้พี่ชมกันแล้วกันนะฮะมากับอันนี้น้องๆใช่ไหมฮะครับน้อง
เพื่อนค่ะ
เพื่อนๆกันนะฮะนี่เลยทั้งสองคนหน้าตาน่ารักเลยนะนี่ครับนะเดี๋ยวเข้าไปดูใน YouTube เชฟโบเลยนะฮะเนี่ยเวลาออกกล้องมันจะสวยขนาดเนี้ยเห็นป่ะมันจะดูน่าเซลฟี่มากแต่ละคนนี่ขาวโป๊ะเลยครับนะฮะโอเคนะฮะเอามาตามน้องโบมาครับนะฮะ
เดี๋ยวก่อนทำใจ
วันนี้ ตอนนี้ตื่นเต้นใช่ไหม
สั่นขาสั่น
ตอนนี้ตื่นเต้นมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครั้งก่อนเจาะเอียงหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะเขาเจาะให้อ่ะ
เอาแล้วทำไมปล่อยให้ตันน่ะ
มันหลุดอะค่ะ
อ๋อมันหลุดนะฮะ รักษาดูแลได้แล้วใช่ไหมแต่ทำไมมันถึงหลุด
มันยังไม่แห้งดีอะค่ะพี่มันยังไม่แห้งด้วยมันเป็นหนองบ่อยอะมันเป็นเพราะอะไรอะคะ
โอเคก็คือเราอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะ ฮะถ้าเราเกี่ยวเราชนเรากระแทกเมื่อไหร่แล้วก็มันจะไม่หายนะครับแล้วก็มันจะเป็นอักเสบมันจะเป็นหนองตลอดเข้าใจไหมฮะฉะนั้นอย่าชนบริเวณที่เจาะไปนะฮะแล้วก็การอยู่การกินนะฮะกินได้ทุกอย่างเลยหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบไปได้เลยนะฮะนะมีเพศสัมพันธ์ได้เหมือนเดิมนะครับเอ้านะฮะเดี๋ยวพี่ดูก่อน
เดี๋ยวพี่
เอา ผ่อนคลายนะฮะหนึ่งน้องโบอย่ากดท้องนะฮะ
เดี๋ยวก่อนพี่
อย่ากดท้องเด็ดขาดนะฮะสองอย่าเขมวท้องปล่อยท้องให้สบายเลยฮะปล่อยพุงออกมาเต็มที่เลยนะ
เดี๋ยวนะ
จะได้จับกันสบายๆนะฮะ โอเคผ่อนคลายนะฮะ ไม่เจ็บครับโบไม่เจ็บนะฮะโอเค ผ่อนคลายแล้วเราจะได้รู้ว่ามือพี่แจ็คนิ่มขนาดไหนครับนะฮะโอเคครับนะเสร็จแล้วครับโบโอเคโอเคมีการอุบัติเหตุนะฮะพุ่งขึ้นไปนิดนึงนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวอย่าเกร็งนะครับเพราะว่า กิ้วหลุดนะครับโอเคโอเคได้ละโอเคเยี่ยมมากโอเคนะฮะ สุดยอดเลย
สั่น
นะฮะนี่นะฮะสวยงามสวยงามนะฮะนี่นะฮะนี่ให้ดูครับนะเอาให้เพื่อนๆดูนี่มาดูนี่มาดูนี่ไปมือนี่
มาก อย่าอายมัน อายมันไม่เอา
เอาและไอมันนะโอเคแหมจะให้เขาชมหน่อยว่ามันตรงกลางเป๊ะนะฮะให้ไปเป็นพยานว่า
อายมันอายมัน
โอเคไอมัน โอเคนะฮะมันก็แค่นี้แล้วก็เลิกเจ็บแล้วนะฮะหายเจ็บหายแล้วนะครับ <coughs> นะฮะก็ ครับเดี๋ยวเราจะ ทำความสะอาดให้นะฮะแล้วก็
มันไม่เจ็บแล้วเนาะ
ไม่เจ็บแล้วจะเจ็บได้ไง ก็บอกแล้วไงมันจะจิ๊ดนิดหนึ่งเหมือนเราโดนบริจาคเลือดแต่ว่ามันก็จะหายไปนะครับนะ
หนูว่าเจาะครั้งแรกเจ็บกว่าป่ะคะ
ครั้งแรกไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับคนเจาะฮะ กี่ครั้งครั้งสองจะเจ็บกว่าครั้งแรกเพราะครั้งสองเนื้อมันจะแข็งมากนะฮะเนื้อท้องเราจะแข็งมากเพราะโดนเข็มมาแล้วไงมันจะเป็นไตเข้าใจป่ะมันจะว่าทุกทีแล้วจะแทงเขายากมากพี่ถึงหนักใจว่าคนมาเจาะซ้ำๆมันจะเจ็บนะฮะ ครับแต่เราไม่เจ็บก็ดีใจด้วยครับนะโอเคอ่ะเรียบร้อยครับใส่กางเกงนะฮะนี่ตรงมากสวยมากด้วยนะฮะสวยมากเลยครับนะฮะข้อห้ามอย่าชนอย่ากระแทกนะ แต่เกี่ยวนะฮะ อ้าวมองกล้องครับเจ็บไหมจ้าคนสวย
ไม่เจ็บค่ะ
เออเยี่ยมมากฮะคนนี้บ๊ายบายครับนะโอเคครับสวัสดีครับคนสวย เอ้ยทำไมออกกล้องสวยจังเลย นะฮะหน้าตาข้างนอกฮะนะฮะก็สวยอยู่นะฮะแต่สู้ในกล้องไม่ได้ขาวโบ๊ะเลยมากับสามีสุดหล่อใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นยืนข้างกันเกาะกันอยู่ใช่ไหมคนนั้นใช่ไหมฮะคนนี้ใช่ไหมฮะ นี่ทำอย่างนี้ด้วยฮะมาร้านแจ็คนะฮะหมายว่าเราพร้อมที่จะคุยกับพี่แจ็คฮะชื่ออะไร น้องเต๋าโอเคนะฮะมาถึงสาวสวยคนนี้ฮะชื่ออะไรนะ
โบค่ะ
น้องภู
โบค่ะ
น้องโบ
ค่ะ
โบรักสีดำนะฮะมากับแฟนหนุ่มชื่อเต๋านะฮะ คลิปนี้ฮะให้เราไปดูใน YouTube นะฮะนะครับนะฮะนะครับแล้วก็ฝากผลงานเพลง Jack Dorson ไว้ด้วยนะฮะเพลงถวายในหลวงด้วยนะฮะฝากไปด้วยนะครับตามเธอมาครับวันนี้น้องโบมาจากไหนฮะ
บางขุนเทียนค่ะ
บางขุนเทียนนะฮะท่าข้ามเลยใช่ไหมฮะมีทะเลไหม
ไม่ค่ะ
เอาบางขุนเทียนไม่มีทะเลเหรอมีนะทะเลอะนะฮะพี่ไปกินประจำเลยนะฮะครับโอเคครับตามเธอมาฮะน้องโบบางขุนเทียนนะฮะจะมาเจาะสะดือใช่ไหมโอเคครับตามเธอมาครับบางขุนเทียนเธอบอกว่าแถวนั้นไม่มีทะเลนะฮะ <laughs> พี่ไปทะเลประจำเลยทะเลบางขุนเทียนครับเต็มเลยฮะ ไม่เห็นนะเห็นป่ะ อ๋อจอมทองอ๋อมันเขตจอมทองนี่เอง
มันก็ใกล้ๆมันก็
โอเคครับผ่อนคลายนะฮะผ่อนคลายครับกับสาวสวยคนนี้นะฮะ ครับน้องโบครับนะฮะเธอดูคลิปพี่แจ็คมาเยอะฮะวันนี้ได้เห็นตัวเองแทงแล้วนะครับนะฮะ ผ่อนคลายครับโบนะฮะครับผ่อนคลายนะฮะอย่าเกร็งนะครับเราจะช้าๆเรื่อยๆครับเราก็เสร็จครับนะฮะแค่นี้นี่เองอุ้ยออกโอเคนะเบรกไม่อยู่โทษทีนะฮะครับนะฮะลื่นจัดนะฮะเพราะว่าเอ้ยฝนตกถนนลื่นชิบหายเลยเจ็บไหมโบ โบเอ้ย
นิดนึง
นิดหนึ่งครับนะฮะ แหมเกิดอุบัติเหตุนิดนึงฮะหลุดออกมาเลยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับนะฮะสวยงามครับนะฮะ ดูแลรักษาให้ได้ครับในเมื่อเจาะมันก็จะเจ็บบ้างเล็กน้อยฮะครับแล้วก็เจาะแล้วก็เสียตังค์นะเราต้องดูแลรักษาให้ได้ครับกินได้ทุกอย่าง ข้อห้ามคืออย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะฮะข้างล่างเกี่ยวได้ไหม ได้โอเคอย่างนี้ยังไหวอยู่ตอบได้อย่างนี้ไหวอยู่ครับนะฮะโอเคให้ดูเลยครับนะฮะสบายๆเลยครับ น้องโบ นะฮะโอเคนะฮะสวยงามครับอยู่ตรงกลางครับนะฮะเอามาถามความรู้สึกสาวน้อยคนนี้ฮะเป็นไงบ้างเจ็บบ้างไหม
ไม่ค่ะ
เฮ้ยเก่งจังเลยฮะนี่จิวหลุดไปครั้งสองครั้งนะฮะจิวเขาหลุดครับนะฮะมันหนักไงพี่แจ็คหลับรับไปทันนะฮะมาเดี๋ยวพี่พ่นน้ำยาให้ อ้าวโบขอบคุณมากนะฮะแล้วเจอกันในคลิปครับน้องนะฮะขอบคุณมาก แทงคนละแทงใช่ไหมเลยกลัวใช่ไหมฮะวันนี้ตื่นเต้นเลยนะฮะเพราะโดนแทงมายังไม่ชินกับการโดนแทงนะฮะครับนะฮะ ครับคนนี้สวยครับหน้าตาดีนะฮะเดินทางมาจากไหนครับ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีนะฮะตอนนี้เรียนหรือว่าทำงานแล้ว
เรียนค่ะ
เรียนนะฮะม.ไหนครับ
<laughs> ปีสี่
ปี 4แล้วนะฮะหน้าใสขนาดนี้ฮะปี 4ชื่อว่าน้อง
นิว
นิวนะฮะโอเคครับนะฮะมาเจาะสะดือกับพี่ Jack Dorson ซึ่งไม่รู้จักพี่แจ็คเลย ยังตื่นเต้นใช่ไหมฮะ ยังตื่นเต้นหายตื่นเต้นหรือยัง
ไม่ค่ะ
นะครับ ยังไม่หายเลยเหรอฮะครับนะฮะขาสั่นแล้วครับนะฮะมากับสามีสุดหล่อนะฮะครับนะฮะ นี่ครับนะฮะ โอเคครับนะชื่อว่าน้อง
นัดครับ
นัทนะฮะครับนะฮะโอเคครับนะฮะมาดูเธอครับนะฮะน้องนิวคนนี้จะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะหลายคนเขาบอกว่าไม่เจ็บนะฮะมาดูตัวเองดีกว่าครับนะตามเข้ามาครับนะฮะมา นะฮะผ่อนคลายนะครับน้องนิวครับนะฮะครับนะฮะ
ไม่คุย
ไม่เป็นไรนิดเดียว
อย่าตื่นเต้นนะฮะอย่าตื่นเต้นนะอย่าเขมวท้องอย่าเกร็งท้องเด็ดขาดนะฮะผ
นิดเดียวไม่ต้องเกรง ไม่เกรงไม่ต้องเกรง่
อนคลายยกขาขึ้นดีๆเพราะว่ามันไม่ตรงนะฮะครับโอเคพี่จะแทงให้ตรงที่สุดนะฮะแล้วก็เจ็บน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะเราอย่าเกร็งครับแค่นี้เองเสร็จแล้วเสร็จแล้วอย่าเกร็งอย่าเกร็งนิวอย่าเกร็งครับถ้านิวเกร็งแล้วมันจะเจ็บครับนะฮะพอแล้วผ่อนคลายนะฮะเสร็จกันแล้วครับนิวเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับนะฮะอย่าเกร็งอย่าเกร็งครับนะฮะโอเค
เสร็จแล้ว
ครับนะฮะโอเค
นิดเดียวเอง
นี่หนาขึ้นนะฮะเดี๋ยวให้ดูอ้าวให้ดูครับนะฮะโอเคนะฮะ
ครับ
ใต้ผิวหนังแล้วนะครับอ้าวอย่าเกร็งครับอย่าเกร็ง นะฮะเราจะกระตุ้นกันเพื่อให้ตัวเองได้อยู่ แบบสบายๆนะฮะครับนะฮะ ครับนะฮะเดี๋ยวพี่ขอเก้าอี้ยาวๆพี่นั่งเก้าอี้ดี เพราะว่ามันนั่งใส่ไม่ได้มองยาก เป็นไงบ้างล่ะนะฮะนิวเจ็บมากไหมน้องนะฮะ
หนูไม่อยากพูดอะไรเลย
ไม่อยากพูดอะไรแหม
เจ็บเหรอ
ให้ดูครับนะฮะเสร็จไวง่ายด้วยนะครับนะฮะ
เอามันก็เห็นรูเดิมนะพี่
ครับนะ ไม่เห็นครับเอารูเดิมมันก็เห็นสิแต่ว่ามันจะไม่เห็นจิวไงเข้าใจป่ะนะถ้าเห็นจิวก่อนหวานๆนะฮะไหวไหม ไหวแน่นะโอเคครับอ่ะนะฮะ ครับ
เท่าไหร่ครับ
นะฮะ แหมยิ้มหวานเชียวเนาะนะฮะ
ลงเพจนะอย่าเป็นลมนะ
หน้าตาดีด้วยนะครับนะฮะ ทำมาเยอะไหมฮะหน้าตาหรือว่าเกิดมาโดยธรรมชาติสวยอย่างนี้อยู่แล้ว
ธรรมชาติค่ะ
แล้วธรรมชาติลงโทษใช่ไหมฮะ
เลท30 ตาไก่ครับ
ครับนะฮะ เลข30ตาไก่นะฮะได้ครับนะฮะมานะฮะจัดการให้เขาหน่อยครับนะฮะ ครับคนนี้ฮะชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
น้องพลอยนะฮะหรือว่านางฟ้าตัวน้อยๆคนหนึ่งนะฮะน้อยหรือเปล่าตัวน้อยเปล่านะฮะไม่น้อยครับเป็นคนจังหวัดไหนนะ
ร้อยเอ็ด
โอ้โหคนจังหวัดร้อยเอ็ดมันสวยขนาดนี้เหรอฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับนะว่าคนจังหวัดร้อยเอ็ดเขาจะมีสวยขนาดนี้ครับมากับผัวใช่ไหม
มากับพี่ชาย
กับพี่ชายนะฮะยังโสดดิยังโสดใช่ไหมฮะถ้าโสดอย่างนี้แล้วก็สบายมากครับนะฮะหนุ่มๆที่อยู่ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะ สามารถ ถามไถ่ได้ว่านะฮะเธอโสดไหมหรือว่า นะฮะจะตอบรับไหมเดี๋ยวมาติดต่อกับพี่แจ็คอีกทีนะฮะเดี๋ยวพี่แจ็คสามารถติดต่อให้น้องๆที่อยู่ทางบ้านได้ด้วยนะโสดใช่ไหม นะน้องพลอย
ไม่โสดอะ
อ้าวเหรอฮะเห็นพี่ชายตบหัวอยู่เมื่อกี้นะฮะมากับพี่ชายนะครับโอเคครับนะฮะเธอมาจากร้อยเอ็ดครับมาเจาะสะดือกับพี่ Jack Dorson นะฮะ ซึ่งเคยเห็นพี่ใน YouTube ไหม เคยดูพี่ไหมฮะ
ไม่เคยอะ
ไม่เคยเลยล่ะฮะครั้งแรกใช่ไหมที่มาเจอพี่เนี่ยฮะโอเคฮะมาดูเธอครับครั้งแรกกับการเจาะของเธอครับที่สะดือฮะหรือว่าเคยเจาะมาแล้ว
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
โอ้โหสะดือเธอสวยมากครับนะฮะขาวโบ๊ะเลยครับหนุ่มๆอย่าน้ำลายไหลนะฮะนะครับเอาตามเธอมาครับน้องพลอยนะฮะมากับแฟนหนุ่มแฟนเปิดเผยหน่อยก็ได้นี่คนนี้ฮะหล่อมากนะฮะขาประจำกันอยู่แล้วเราใช่ไหมฮะแล้วก็มากับเพื่อนๆใช่ไหมฮะ เพื่อนๆเอาคนนี้คนไหนเพื่อน ยกนิ้วนะฮะโอเคโอเคนะฮะแล้วนี่นะฮะโอเคครับนะฮะลอย ครับนะฮะนี่คือสาวสวยฮะน้องพลอยนะครับ พลอยเอามือออกนะฮะนี่จับตรงนี้ก็ได้ถ้าอยากจับนะฮะโอเคเยี่ยมมากครับนะฮะครับนะ สาวสวยจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เหนื่อยครับพี่แจ็คเหนื่อยเลย เจอเคสยากๆทั้งนั้นเลยนะฮะท้อเลยวันนี้ท้อแต่ไม่ถอยครับนะฮะ ครับ ดูได้ครับนะฮะนะครับมาดูผลงาน สะดือน้องพลอยสวยๆนะฮะพี่แจ็คบอกไม่เจ็บนะฮะก็คือจะไม่เจ็บอย่างแน่นอนนะครับนะฮะ ผ่อนคลายนะครับน้องพลอยนะฮะ
ใช่จับยังไงอะ
จับได้แต่ว่าอย่ากดแขนพี่นะฮะเพราะพี่ทำงานอยู่นะฮะผ่อนคลายครับอย่าเกร็งฮะนิดเดียวเองนะฮะแล้วเราจะรู้ว่าเออใช่เว้ยให้ไม่เจ็บจริงๆแค่นี้เองฮะเสร็จแล้วนะน้องพลอยจ๋านะฮะครับ เสร็จแล้วครับนะฮะครับนะฮะ เจ็บไหมล่ะ พลอย <laughs> นี่เกรงใช่ไหมเนี่ยเงียบไปเนี่ยฮะครับนะฮะอย่าเกรงเด็ดขาดเพราะมันเจ็บนิดเดียวแล้วก็หายไปนะฮะครับนะฮะ ขอแป้ง มีคอนเสิร์ตเมื่อวานคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยนะฮะ <coughs> โอเคนะฮะเราของน้องพลอยมีเลือดซึมนิดนึงนะฮะกลัวเลือดไหมน้องพลอย
ไม่ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยฮะเป็นผู้หญิงที่ใจกล้าหน้าด้านมากครับนะฮะ เลือดจะไม่กลัวเลยครับนะฮะครับโอเคนะฮะ ก็ที่สำคัญนะฮะข้อห้ามคืออย่าเกี่ยวอย่าชนนะฮะน้องพลอย
ค่ะ
นะฮะข้างล่างเกี่ยวได้นะ
โอเคค่ะ
โอเคครับนะฮะการอยู่การกินนะฮะยังคงกินได้ทุกอย่างฮะหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบครับนะฮะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติสวยมากๆครับนะฮะมาดูกันนะฮะน้องพลอยนะฮะ โอเคไหมโอเคนะฮะโอเคชอบสวยนะฮะครับนะฮะ
ของหมักของดอง
กินได้หมด
แอลกอฮอล์
กินได้หมดแอลกอฮอล์กินได้ฮะเหล้าเบียร์ เบียร์เหล้าก็เด้าได้เหมือนเดิมครับนะฮะครับ โอเคบอกได้ตามปกติฮะบอกกล้องได้เจ็บมากน้อยแค่ไหน
เจ็บนิดนึงค่ะ
โอ้ยนะโคตรจริงใจนะฮะเยี่ยมมากนะฮะชมเลยครับเซลฟี่มากนะฮะสวยที่สุดเลยนะฮะสวัสดีครับนางฟ้า เรียกนางฟ้าได้ไหมฮะ
ได้
ได้ใช่ไหมครับเพราะเป็นคนสวยใช่ไหมฮะชื่อว่าน้อง
เตยค่ะ
เตยนะฮะหรือว่าใบเตยอาสยม <laughs> นะฮะที่โรงเรียนนะมีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
มีแล้วเหรอฮะ ขั้นถึงขั้นไหนแล้วแฟนเรา ขั้นหนึ่งขั้นสองนะฮะนะขั้นหนึ่งขั้นสองเองยังไม่ถึงขั้นสามนะฮะขั้นสามนี่ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับนะเพราะถึงหน้าบ้านพอดีเลยนะฮะครับมากับเพื่อนสาวใช่ไหมคนนี้ชื่ออะไร น้องพลอยนะฮะโรงเรียนเดียวกันเลยนะฮะสายน้ำผึ้งใช่ไหมฮะสามารถบอกชื่อโรงเรียนได้นะฮะตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ปีม.6 นะฮะกำลังวัยกระเตาะนะฮะวัยใสเลยนะครับแหมหนุ่มๆครับนะฮะเสียดายที่เธอมีแฟนแล้วครับวันนี้มาทำอะไรกับพี่ Jack Dorson เจาะสะดือนะฮะมาดูว่าสะดือเธอจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะเคยดูพี่แล้วบอกว่าไม่เจ็บใช่ไหมฮะหลายคนบอกว่าอย่างนั้นนะฮะมาดูตัวเองดีกว่านะครับเอาตามเธอมาครับนะฮะเคยเจาะมาแล้วครับนะฮะทั้งบางทั้งเอียงแบบนี้เลยนะฮะร้านไหน
พระรามสี่
พระรามสี่นะฮะร้านพระรามสี่ฟังไว้ด้วยนะฮะนี่คือพี่ Jack Dorson นะฮะขอบอกว่าเราเจาะเบี้ยว <laughs> วันนี้เราจะเจาะให้ใหม่นะเอาแบบไม่เบี้ยวครับแล้วก็สะดือของน้ำผึ้งเอ้ยน้ำผึ้งทำไม
เตย
น้องเตยนะฮะไม่เจ็บครับนะฮะไม่เจ็บนะครับ ท้องนะฮะ อย่าเขมวท้องนะครับอย่าเกรงท้องเด็ดขาดนะครับแล้วก็ห้ามเยี่ยวราดด้วยนะฮะ มีคนเคยขี้แตกเยี่ยวราดมาแล้วนะครับแต่ที่อื่นนะฮะไม่ใช่ร้าน Jack Dorson นะครับนะครับวันนี้สายน้ำผึ้งครับเอ้ยไม่ใช่น้องเตยน้องเตยนะฮะนะฮะเด็กละอ่อนน้อยสายน้ำผึ้งเลือกตัวนี้ครับสวยเลยสวยมากนะฮะครับนะเหมาะกับหนังหน้าเธอแหละ นะฮะเป็นตัวธรรมดาครับราคาแค่จิ๊บจิ๊บนะฮะสำหรับร้านนี้นะฮะ อ้าวน้ำผึ้งไอ้นะฮะเตยนะครับผ่อนคลายครับมองชื่อป้าย Jack Dorson ซะนะฮะจะได้ไม่ต้องเจ็บห้ามเกร็งนะฮะเคยโดนแทงมาแล้วสบายๆครับกับร้านนี้นะฮะ วันนี้เราจะเอาให้ตรงครับแล้วก็ให้สวยงามกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับนะฮะครับนะ แค่นี้เองนะฮะครับนะฮะ เรียบร้อย โอ้โหสวยงามเลยทีเดียวนะฮะครับสวยงาม ตรงกลางเป๊ะนะฮะ ไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนให้เพื่อนเราดูด้วยสวยไหม สวยนะครับนะฮะ เป็นยังไงบ้างน้ำผึ้ง
เตยค่ะ
เอ้า <laughs> เตยเตยเป็นไงบ้างอุ้ยเป็นชื่อฮะเป็นยังไงเตยเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บนะฮะไม่เบี้ยวนะนะฮะโอเคครับนะฮะ ครับข้อห้ามครับนะฮะถ้าน้องใบเตยนะฮะเคยดูพี่แจ็คนะฮะต้องรู้ว่าห้ามกระแทกอยู่แล้ว ครับข้างล่างกระแทกได้ไหม ได้นะฮะ นะครับนะฮะตรงนี้ห้ามเกี่ยวนะข้างล่างเกี่ยวได้นะครับนะฮะนะข้างล่างเกี่ยวได้ครับนะครับ การอยู่การกินยังคงกินได้ทุกอย่างครับนะฮะหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบกินได้เลย นะฮะ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะฮะ โอเคนะครับนะฮะโอเควันนี้เราจากกันด้วยความสุขครับนะฮะน้องใบเตยครับนะฮะโอเคสวยงามครับนะฮะ นี่นะฮะยิ้มให้หวานๆก่อนยิ้มให้หวานๆก่อนนะฮะโอเคบ๊ายบายจ้านะฮะโอเคครับสวัสดีครับน้องทราย
ค่ะ
นะฮะครับเช็ดหน้ากล้องก่อนนะเดี๋ยวไม่สวยครับนะฮะอ้าวหน้าใสเลยนะฮะสาวน้อยคนนี้ครับนะฮะตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
ไทยวิจิตรศิลป์
น้องทรายเรียนวิจิตรไทยวิจิตรศิลป์ด้วยนะฮะนะครับ ไปทำลักยิ้มมาด้วยนะฮะเจาะแก้มทำลักยิ้มมาด้วยครับแต่ว่านะฮะมันตำแหน่งมันไม่ใช่แต่เราชอบอย่างนี้พี่ไม่ว่านะฮะไม่ใช่ร้านพี่นะฮะที่ไหนนะ
ฟิวเจอร์
เพียงแช่นะฮะ วิ่งนะครับมันต้องไปเรียนกับพี่แจ็คนะฮะครับนะครับน้องทรายครับเรียนปีหนึ่งไทยวิจิตรศิลป์นะฮะอยู่เขตไหนฮะ
รัชโยธิน
รัชโยธินนะฮะวันนี้นะฮะสาวน้อยคนนี้ครับเธอมาเจาะสะดือครับสะดือเธอน่ารักดีเหลือเกินนะฮะขาวเลยครับนะฮะขาวมากขาวข้างๆนะขาวตรงนี้ดำเลยครับนะฮะดำมากนะฮะโอเคครับ เจาะด้วยเลข9ครับนะฮะนี่นะฮะของร9ร9นี่ฮะเธอเลือกไว้นะฮะอุ้ยนะฮะน่ารักเลยนะฮะแสดงว่าประเทศไทยเรานะฮะมีคนรักนะครับนะมีคนรักพระเจ้าอยู่หัวเยอะเลยครับดีมากครับนะโอ้ฮะเดี๋ยวมาตามเธอมาครับกับสาวน้อยคนนี้น้องทรายไทยวิจิตรศิลป์นะฮะจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนเนาะโอเคครับตามเธอมาครับนะฮะน้องทรายมองที่ตรงอะไรนะ ป้ายชื่อ Jack Dorson ก็ได้นะฮะถ้ากลัวนะครับจะได้ไม่ต้องเจ็บครับนะ
แป๊บเดียวไหมคะ
แป๊บเดียวมันไม่ได้เจาะนานครับนะ มันไม่เจ็บนะจมูกเขาจะเจ็บกว่าด้วยซ้ำไป มันก็เสียวทุกคนนั่นแหละเวลาเจาะ ครับอ่ะนะฮะพร้อมนะครับน้องทรายนะฮะแล้วก็นะฮะกล้องพร้อมครับนะฮะน้องทรายขา น้องทรายเอามือออกไปด้านข้างนะนี่เนี่ยจับเงี้ยโอเคนะฮะโอเคผ่อนคลายครับนะ
จับเอานี่วะ
อะไรวะ โอ้อย่าตื่นเต้นครับนะไม่ตื่นเต้นครับสาวน้อยเนี่ยจับตรงนี้โอเคนะฮะผ่อนคลายนะครับมันจะไม่เจ็บครับเจาะสะดือนะฮะมันไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะครับนะฮะ ผ่อนคลายเยอะๆเลยนะครับนะฮะ ลืมปลดกางเกงเธอ นะโอเคผ่อนคลายครับนะฮะแค่นี้เองน้องทรายเสร็จแล้วจ้านะฮะครับนะฮะโอเคครับเรียบร้อยนะฮะกับสาวสวยคนนี้ครับนะฮะโอ้นะฮะพี่ลืมปลดกางเกงไม่ใช่เลยหรอกฮะนะครับโอเคพอแล้วครับนะฮะเรียบร้อยแล้วเพราะว่าลืมปลดกางเกงไงมันติดหัวกางเกงครับนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วสวยงามโอ้โหนะสวยงามมากนะฮะ นะฮะ แค่นี้เองจิ๊บจิ๊บนะฮะ นี่เก่งมากเก่งมากนะฮะเดี๋ยวก่อนพี่ล็อกหัวก่อนเพราะว่าตัวนี้มันลื่นมากแล้วก็ขออนุญาตล็อกหัวก่อนนะฮะ พอหยิบหัวให้หน่อยสาวน้อยตัวนี้จะได้เลข9ไปสวยแล้วครับนะฮะเดี๋ยวเราสักพักนะฮะเพื่อให้เลือกหยุดนะฮะเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จที่นะครับโอเคยืนเฉยๆนะฮะนะฮะพี่แจ็คเจาะตรงกลางมากฮะสวยมากเลยนะฮะเอามือออกสิแล้วพี่ตีเลยนะฮะครับโอเคครับนะฮะข้อห้ามครับนะฮะน้องทรายอย่าชนอย่าเกี่ยวนะอย่ากระแทกนะฮะบริเวณที่เราเจาะไปนะฮะมันจะอักเสบนะครับนะฮะนี่เลข9สวยๆเลยนะเลข9ที่จริงเนี่ยมันตรงนะฮะแต่ว่าพอดีหางเลข9มันไปเบียดนะน้องทรายอย่าดึงท้องสินะฮะโอเคครับนะฮะครับ อย่าชนอย่ากระแทกครับกินได้ทุกอย่างครับหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะมีเพศสัมพันธ์ได้เหมือนเดิมนะ เจ็บไหม สบายมากใช่ไหมโอเคเยี่ยมมากน้องทรายครับนะฮะโอเค อย่ามากัดฟันใส่นะโอเคเรียบร้อยโอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะโอเค
ค่ะ